ก็สวัสดีตอนเช้าๆนะครับ ก็เมื่อคืนฝนตกทั้งคืนเลยนะครับ ตกแรงๆก็ประมาณสักชั่วโมง2ชั่วโมงนะครับ เช้ามาตอนนี้เวลาน่าจะสักเกือบจะ7โมงเช้านะครับ สายฝนก็ยังโปรยปลายอยู่นะครับ แต่ว่าเป็นฝนที่ปรอยๆแล้วไม่แรงแล้วนะครับ <coughs> พอฝนตกนะครับ ผมก็เดินดูสวนนั่นแหละสำรวจก็ได้เห็ดมานิดหน่อยนะครับ เห็ดเผาะแล้วก็ เห็ด แดงเห็ดน้ำหมากนี่แหละนิดหน่อย แต่คลิปนี้ที่ตั้งใจพามาดูนะครับ จะพามาดู กระบวนการของธรรมชาตินะครับ ไม่ใช่ธรรมชาติออกแบบทั้งหมดนะครับเป็นคนออกแบบ ร่วมด้วยกับธรรมชาตินะครับ เป็นการจัดวางต้นไม้นะครับ ก็บริเวณนี้เป็นร่องน้ำไหลนะครับ ธารน้ำไหล เมื่อปีที่แล้วหรือว่าประมาณสัก2ปีที่แล้วนะครับ หากฝนตกอย่างนี้ น้ำก็จะหลากลงมาอย่างนี้นะครับ หลากมาจากภูเขานะครับ น้ำสายนี้ หลากลงมา พื้นที่ตรงนี้ถ้าฝนหยุดตกปุ๊บ น้ำก็จะไม่ขังอย่างนี้นะครับ ก็จะเป็นแค่ทางน้ำผ่านนะครับ แต่ ผมใช้ต้นไม้ชนิดหนึ่งนะครับ ผมปลูกตามธารน้ำไหลอย่างนี้ หลายต้นมากเลย น่าจะ ที่มีตามธารน้ำไหลอย่างนี้น่าจะสัก 20-30 ต้นนะครับ ปลูกเป็นระยะไปเรื่อยๆนะครับเป็นต้นมะเดื่อป่านะครับ ต้นนี้ก็เคยพามาดูแล้วแหละ ลูกเขายังเต็มต้นอยู่นะครับ แต่ว่ายังไม่สุกนะครับ ยังลูกอ่อนๆอยู่ เมื่อเราปลูกต้นมะเดื่อป่านะครับ ริมธารน้ำไหลอย่างนี้ ทางน้ำไหลอย่างนี้ ด้วยว่าระบบรากของเขานะครับ มันเป็นภูพรแล้วก็ลอยผิวดินอย่างนี้นะครับ ตรงนี้ตามที่ผมตั้งใจไว้นะครับ ตรงนี้กลายเป็นเขื่อนทดน้ำนะครับ เป็น เรียกยังไงเดี๋ยวเป็นฝายทดน้ำตามธรรมชาตินะครับ ดูนะครับ ระบบรากเขา ถ้าปีถัดๆไปอีกสัก 4-5 ปี รากตรงนี้ใหญ่กว่านี้นะครับ เขาก็น่าจะ กักเก็บน้ำตรงนี้ได้ เยอะกว่านี้นะครับ อาจจะต้นไม้บางต้น อาจจะต้องล้มหายตายจากไปนะครับ แต่ว่าตามธารน้ำไหลอย่างนี้ ผมก็ปลูกชนิดที่เขาทนน้ำท่วมได้นะครับ ทนน้ำชื้นๆแฉะๆหน่อย น้ำท่วมขังได้นิดหน่อยแล้วกัน ก็มีพวกต้นตะเคียนยางนาแล้วก็ไอตัวนี้แหละ มะเดื่อแล้วก็มีต้น มะแหนนะครับ ต้นสมอพิเภกอีกชนิดหนึ่งนะครับ ที่เขาทนชอบที่ลุ่มๆอย่างนี้นะครับ ตรงนี้ เมื่อประมาณสัก 2-3 วันก่อนนะครับ ฝนตกไปรอบก่อน น้ำนี่เก็บกักได้ ไม่แห้งนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเหมือนแอ่งน้ำธรรมชาติ โดยที่เราไม่ต้องไปขุด นะครับ ให้เสียตังค์เลย ไม่ต้องไปขุดเป็นบ่อลงไป ก็ใช้ตัวนี้แหละ เป็นธารน้ำ เป็นที่ อะไรล่ะ ที่ทดน้ำตามธรรมชาติเนาะ มีอีกต้นหนึ่ง อยู่ กลางๆทางน้ำไหลตรงนี้ก็กำลังระบบรากเขาก็กำลังจะเป็นอย่างนี้นะครับกำลังจะกลายเป็นฝายทดน้ำธรรมชาติแบบนี้เหมือนกัน แล้วก็อีกโซนหนึ่งน่าจะอยู่ ทานน้ำไหลตรงนู้นนะครับผมปลูกโอ้ร่องนั้นนี่เป็น10ต้นเลยนะครับก็ เหมือนกันแล้วตอนนี้ก็เป็นระยะระยะอย่างนี้นะครับ เป็นฝายทดน้ำธรรมชาติอย่างนี้ ใครมีพื้นที่สวนแบบนี้นะครับก็ ลองไป ทดลองดู เอาต้นมะดงมะเดื่ออย่างเงี้ยหาต้นมะเดื่อนะครับไปปลูกดูข้างๆทานน้ำไหลแล้วกัน ก็ จริงๆตรงนี้เนี่ย เขาทำคนที่มาเช่าสวนนะครับเขาทำเป็นท่อนนะครับ เขาว่าจะทำนาตามร่องน้ำมั้งสมัยก่อนนะครับผมก็มาขุดออกนะครับขุด คันดินที่เขา ไอ้ ดันเป็นคันไว้เนาะขุดออกนะครับเพื่อให้ระบายน้ำได้แล้วก็เพื่อจะปลูกต้นไม้นะครับตอนที่ต้นมันเล็กๆอยู่มันสู้น้ำไม่ค่อยได้นะครับสู้น้ำท่วมไม่ค่อยได้แต่ตอนนี้ต้นยางนาต้นตะเคียนพวกนี้นะครับสู้น้ำได้แล้ว ก็อย่างนี้แหละ สวยงามดีนะครับดูเป็นธรรมชาติดี ถือว่าเป็น <laughs> ฝายทดน้ำแบบธรรมชาตินะครับไม่ต้องไปทำฟงทำฝายอะไรให้ลำบากใช้ต้นไม้นี่แหละออกแบบเนาะ ก็ใช้ได้อยู่นะครับความลึกก็ ไม่ลึกมากไม่ลึกขนาดเป็นคลองน้ำนะครับเป็นแค่ชะลอความเร็วของน้ำแล้วก็เก็บกับความชื้นเนาะเก็บกับความชื้นได้ ลึกประมาณสักฟุตหนึ่งได้นะครับ แต่ธารน้ำไหลตรงนี้ มันไม่ชุ่มฉ่ำทั้งปีนะครับผมเคยเอาผักกูดมาปลูกนะครับผักกูดปลูกไป รู้สึกว่าพอเข้าฤดูแล้งตรงนี้มันแห้งแล้งมากเนาะ ดินแตกระแหงผักกูดก็ตายไปนะครับเขาจะชอบแบบไอ้พวกผักกูดเนี่ย จะชอบแบบชุ่มฉ่ำทั้งปีนะครับ <coughs> พวกนี้เป็นเผือกนะครับที่เอามาปลูกไว้เผือกก็จะชอบริมธารน้ำไหลอย่างนี้นะครับ เป็นเผือกไป ตรงนั้นเป็นต้นทูนเนาะต้นอ้อดิบ กินกับส้มตำนะครับกินสดๆได้อร่อยแกงกะทิได้ ส่วนพวกนั้นเป็น ก็ชอบพื้นที่ชุ่มน้ำนะครับเป็นนางหวานนะครับหรือว่าบอนหวานนะครับใช้แกงได้แกงใส่หน่อไม้แกงเฉพาะเขาก็ได้นะครับแกงกะทิก็ได้ แล้วก็มีอะไรอีกล่ะ เอาพวกนี้เป็นเผือกทั้งนั้นนะครับเนี่ยที่ปลูกไป โอ้มีข่าด้านบนคุณแม่ผมมาปลูกนะครับข่า ที่เห็นไม้ปักๆไว้นี่มีข่า ปลูกด้านนี้ได้ ปีนี้เมื่อเข้าฤดูฝนก็ว่าจะเอา สับปะรดนะครับ มาเสริมบริเวณนี้อีกใส่ไป สับปะรดก็อยู่ได้นะครับ ริมน้ำแบบนี้นะครับ เนี่ยที่ผมเอามาปลูกไว้นะครับ ก็กำลังโต แต่ว่าอาจจะโตช้าหน่อยนะครับ เพราะว่าแสงก็อาจจะจำกัดหน่อย <laughs> ต้นผลไม้ป่าที่ผมพามาดูเมื่อวานนะครับต้นนี้ คลิปนี้ก็คงจะประมาณนี้นะครับ พามาดูธารน้ำธรรมชาติเนาะ แล้วก็มาดูอะไรล่ะ ฝายทดน้ำแบบธรรมชาตินะครับ เป็นการออกแบบระหว่างคนกับธรรมชาตินี่แหละ ร่วมมือกัน ผมเป็นคนเอาต้นนี้มาปลูกนะครับ ก็ด้วยวางผังว่าอย่างนี้แหละ เขาจะกลายเป็นที่ทดน้ำธรรมชาติแบบนี้นะครับ ผมก็ปลูกไปเป็นระยะสุดร่องนี้แหละ ตัวนี้เป็นกระทกรกนะครับ อันนี้ก็วางแผนว่าจะให้เขาเลื้อยขึ้นต้นมะเดื่อตัวนี้ ตรงนี้ก็เป็นกระทือนะครับ กระทือ ต้นกระทือ โอ้ หลากหลายสายพันธุ์เอามาปลูกไว้ โอ้ คุณแม่ผมปลูกข่าไว้เยอะเลยนะเนี่ย